ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ปิดสวิตช์อตกท่านผู้ชมนี่แม่ค้าอตกบอกโอ้โหช่วงนี้เงียบสุดๆเงียบจนไม่รู้จะเงียบยังไงแล้วอตก โอ้โหแอดมินเพิ่งไปมาเมื่อวาน เมื่อวานอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอตกนะที่มีไอ้ทุเรียนเจนิดอะที่ว่าโลละหมื่นอะเออนะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อวันนี้แม่ค้าก็โพสต์เลย นะตลาดอตกเงียบสุดๆนะครับโอ้โห นี่นะเออแต่ เกิดมาแอดมินก็เพิ่งเคยไปนะเมื่อวานเนี่ย <laughs> พอดีพาลูกไปดูไอ้นี่ไปดูไอ้หุ่นสควิดเกมอะนะหุ่นไอ้โกโก้ว่าที่มันหมุนเชือกอยู่ที่เสาชิงช้าแต่ว่าฝนตกก็เลยได้แค่ขี่รถผ่านๆนะครับแล้วก็กลับบ้าน นะก็เลยได้ไปแวะอตกนะโอ้โหไปซื้อทุเรียนมาท่านผู้ชม ทุเรียนเขาลดราคาตอนช่วงเย็นๆนะตลาดก็จะวายๆช่วงเย็นๆไปประมาณสี่โมงมั้ง นะครับเขาลดราคาเหลือแพ็คละสองร้อยบาท ก็เลยซื้อมาชิมดูอร่อยมากเลยนะ เออ นะเขาลดจากเท่าไหร่สามร้อยเท่าไหร่ไม่รู้สามร้อยแปดสิบหรืออะไร เออ เขาลดเหลือสองร้อยบาทก็เลยซื้อนะครับ นะโอ้โหแต่ว่าตลาดอตกนี่แบบ อันนี้เลยนะผลไม้เขานี่โอ้โหสุดยอดมากนะผลไม้เขาแบบมีแต่อันใหญ่ๆลิ้นจี่จักรพรรดินี่โอ้โหลูกใหญ่ๆนะครับเออส้มก็ลูกใหญ่ผลไม้แบบพรีเมียม นะ เออแอดมินก็ซื้อมาโลหนึ่งสองร้อยกว่าบาท อืม นะเออแล้วก็ เขามีมะม่วงโอ้โหมะม่วงเขาลูกใหญ่มากนะครับเนี่ย เออมี เขามีอะไรกันมีซีฟู้ดนะ เออแต่ตอนแอดมินไปมันก็โล่งจริงๆนะ มันก็เงียบจริงๆบางร้านนี่ก็ปิด ร้านที่อยู่หลังๆเนี่ยปิดไปหมดแล้วมันจะมีอีกโซนหนึ่งอ่ะที่เป็นเหมือนตลาดน้ำอยู่ข้างหลังก็ปิด นะครับ เออ นะ คือดูจะดูจากบรรยากาศการค้าการขายก็เงียบจริงๆนะครับอืม ไอไอเราก็นึกว่าอ๋อมันเป็นเพราะตลาดมันใกล้จะวายหรือเปล่าแม่ค้าก็บ่นนะแม่ค้าบอกช่วยซื้อหน่อยค่ะขายไม่ดีเลยค่ะช่วงนี้บ่น นะเรียกลูกค้าบอกอ้าวช่วยซื้อหน่อยค่ะ เออแอดมินก็เดินผ่านเขาก็เรียกแอดมิน เรียกลูกค้าอะไรเงี้ย ขายไม่ดีเลยค่ะช่วงนี้นะครับ นี่ขนาด อาจจะเอาตก เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวจีนก็ไม่ค่อยมาเยอะเท่าไหร่นะก็เห็นมีเห็นมีปะปลายบางๆนะครับเออ นะโอ้โห ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชม นะของนี่เหลือเต็มหมด อืมนะผลไม้นี่เหลือเต็มไปหมดเลย นะ เออใครไม่เชื่อก็ลองไปเดินดูครับนะตลาดอตกนะ เออ ลองไปเดินเสาร์อาทิตย์ดูคนเยอะไหมอืม นะแต่วันถ้าวันธรรมดานี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงฮะนักท่องเที่ยวไม่มีนี่ก็แทบเรียกว่าไม่มีคนเลย นะ นะครับหนักแล้วเศรษฐกิจไทยหนักแล้ว เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ